นี่คือร้านราเมงที่จองยากที่สุดในประเทศไทย คาตารุราเมงค่ะ หลังจาก pop-up ที่สุขุมวิท 31 เขาก็ได้ permanent location ที่เอกมัย 30 เปิดแค่อาทิตย์ละ 3 วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เมนูราเมงมีแค่ 3 อย่าง น้ำใส น้ำข้น แล้วก็ Creative Modern รายการก็จะเปลี่ยนไปตลอดนะคะ เราเริ่มที่เบียร์เย็นๆ balance หยินหยางก่อนทานราเมงร้อนๆ ค่ะ Smoked Duck Appetizer จานนี้ 240 บาท อร่อยเชียวค่ะ ราเมงมาแล้ว อันนี้เป็นน้ำข้นนะคะ แถมเป็นวีแกนด้วย พิสตาชิโอโพชินีสุกิเมน 870 บาท มีเส้น 2 แบบและน้ำซุป 2 รส พร้อมเครื่องเคียงเต็มไปหมด บอกได้เลยว่าจานเนี้ยเด็ดมาก น้ำซุปข้นแต่ไม่เลี่ยนเลยนะคะ ราเมงที่นี่ได้ชื่อว่าเป็น craft ramen สำหรับราเมน lover จริงๆ ค่ะ เขาปิด 4 วันเพราะว่าเขาทำเองทุกอย่างต้องเตรียมของเยอะมาก ไม่มีการ cut corner ใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ มาแล้ว kataruramennumber 6 นะคะ 780 บาท น้ำซุปใสแต่รสชาติมาเต็ม โชว์ความสามารถของคนทำจริงๆ ค่ะ ระหว่างทานคุณเบนเจ้าของร้านก็ออกมาอธิบายเมนูของวันนี้ และน้ำซุปราเมงที่ทำมาจากปลา 5 ชนิด ที่อยู่บนกำแพงที่แขวนอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้เรียกได้เลยว่าเป็น Hall of Fame ของน้ำซุปปลา ตบท้ายเราขอข้าวเพิ่มพิเศษไม่มีในเมนู ตอนนี้เขามี 4,000 คน waiting list ใครที่อยากทานนะคะ LINE แอดเท่านั้น ขอให้โชคดีนะคะ